ตัวช่วยไอ้เย่ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย ง่วงนอนกินนมกินนม บายบาย
เฮ้ย อย่าตกใจ อย่าเอ๋ออย่าเหวออย่ามึนอย่าอึนนี่ ระดับทรงเจ้าพ่อจะบอกให้รู้ว่าเขาพกอะไร เขาทำอะไรทำไมเขามันดีดกักเอ้ยทำไมอาการเขามันออกเอ้ยทำไมเขาอยู่ไม่นิ่งเอ้ยทำไมอาการมันอยากจะวิ่งวุ๊บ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 ตลอดเวลานี่ ระดับทรงเจ้าพ่อดูด้วยในกระเป๋านี่พกอะไร สังเกตสังเกต อ่ะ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  มาคูมีปูนพอโบ
มาดิมาดิมาดิครับ มาเลย
มาช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ
ใส่หน้าได้ปะคะ
หัวใจคงจะโดนทางใจรักเผานอนไม่เกลียมตาย
เกิดก็เปิดมา
หากจะทิ้งกันไปชาตินี้น่ารอวันที่ฉันนั้นตายสักก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าเพิ่ง
เฮ้ยมึงฮะโควิดเนี่ยมันน่ากลัวนะ มึงไม่ต้องกลัวหรอกโควิดเนี่ย โควิดเนี่ยมึงห่าง2 เมตรมึงก็รอด แต่ถ้าเมียเนี่ยห่าง10 เมตรมึงก็ไม่รอด นั่นไง ขาดคำที่ไหนล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเหมือนน้ำหนึ่งทุกคนทุกคนแป๊บนะพี่โทรมา ฮัลโหลพี่แก้ว มันปิดลำโพงไม่ได้
พี่ถึงแล้วแน่เลยหรือว่าไง ฮัลโหลพี่
ฮัลโหล
เฮ้ยแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงปิดลำโพงก่อน ค่ะ เฮ้ยไม่หนูไลฟ์อยู่ แป๊บนึงปิดลำโพงก่อน มันปิดไม่ได้อะ งั้นพี่พูดงั้นเอาเป็นว่า เราจะแชทไหมหรือว่าเราจะคุยกันตรงนี้
นี่ งานแต่งพี่จะมาไหม
พี่จะแต่งงานเหรอ แต่งเมื่อไหร่อ่ะ
ปีนี้ไง
พี่จะแต่งงานปีนี้เหรอ
ใช่
ไม่ไปอ่ะ ไปทำไมอ่ะ
ถ้าหนูไม่ไปแล้วใครจะเป็นเจ้าสาวให้พี่ล่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
สาวอีสานน่ารัก
สวัสดีค่ะ เอิร์ธ BNK48 ค่ะ อุจีจานอนเฮ้อุดรธานี
คือนอนไหน มันมาปวดเอวบอก สำเนียงออก ใช่ค่ะ คุณพี่คนอีสาน
สวัสดีค่ะป๊อปเปอร์ BNK48 ค่ะ น้องเป็นสาว อุบลยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
ค่ะ ยาหยีหมายถึงที่รัก คันบ่มีไผฮักให้มาฮักยาหยีสวัสดีค่ะ Eve BNK48 ลาบยโส สวัสดีค่ะ เวลาถ่ายรูปอย่าลืมโฟกัสที่เฟรมนะคะ
โอ้ยมันสูงแท้
โอ้ย ป้ายไฟยาว8 เมตรพะนะ
เสาเอา
พี่เอิร์ธ
เสาเอา
พี่เอิร์ธ
มันสิบอเซ็ตเด่นบาทนี้โอ้ย
มีความสุขหลายๆ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย
มีคนลักเกิบไผลักเกิบ เอามาคืนเพื่อนด้วยเด้อจ้า อย่าลักเกิบจ้า เดี๋ยวเพื่อนเดินเปล่าเปล่ากลับบ้านจ้า เดี๋ยวน้ำตำจ้า เอาเกิบมาคืนเพื่อนด้วยจ้า
นี่จะมารีวิวการมีผัวออกสาวแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายๆนะฮะ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบ กูชอบนะฮะ จบแยกย้าย
มีคนถามทำไมถึงใส่แว่น คืองี้เว้ย เคยใส่เดี่ยวแล้วเข้าโรงพยาบาล เลยหันกลับมาใส่แว่น
ให้ฉันเป็นแม่ตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาจะไปหาเลย ให้ฉันเป็นแม่ตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดฉันรออยู่ตรงนี้ เมื่อไรจะได้เจออีกครั้ง
กะหรี่คืออะไร
คนที่ถูกจ้างมาเล่นกับผู้ชายจ้ะ
หนูอยากเป็นกะหรี่ค่ะ
หนูด้วย โอเค แต่อย่าลืมว่าแม่เราต้องได้50%นะ
ฮะ
ชาวี ชาวี บักซาวี
อีจอย that แปลว่าอะไรวะ แปลว่านั่นปะ นั่นอะไรเงี้ย และ shall แปลว่าอะไรอะ แปลว่าจะปะ แล้วถ้า that shall ล่ะ
So I'll give it a shot, give it all that I got. La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon. La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da.
แม่บอกเจอผู้ชายหล่อให้แกล้งตายเว้ย
จะว่ายน้ำบนบกเหรอ ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
ดีแล้วที่เชื่อแม่ พี่ทำของฉันหายพี่ต้องรับผิดชอบนะ
งั้นไปแจ้งความ
นี่พี่ไม่พาฉันไปโรงแรมหรอกเหรอ
ของหายต้องไปโรงแรมทำไมเล่า
ไม่ฉันจะไปโรงแรม
หายอีกรอบสิ อยู่ไหน
อย่าเอาคืนมานะ
เธอบอกฉันมานะว่าเธอต้องไปโรงแรมด้วย
พี่ขโมยหัวใจฉันไปก็ต้องรับผิดชอบสิ
ให้รับผิดชอบยังไงล่ะเจ้า
ก็ไปโรงแรมสิ
ได้ยินว่าโรงแรมแล้วใจละรัวจัง ผมจะบอกให้นะว่า ผู้หญิงสมัยนี้เนอะ
อยากจะกลืนกิน
สวยแต่รูปจูบไม่หอม วันๆเอาแต่บ้าผู้ชาย
ฉันรักคุณ
ที่พูดนี่ไม่เข้าหูเลยใช่ไหม
ในที่สุดพี่กับฉันก็อยู่ด้วยกันสองคน พี่เสร็จฉันแน่
และที่ยืนหัวโดนี่ไม่ใช่คนหรือไง คุณโนอื่นครับ ผมจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง
เขาต้องพาฉันไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่เลย แต่ไปค่ะ
โอ้โห
น้ำท่วมเรียกอะไร
อุทกภัย
ไฟไหม้อะเรียกอะไร
อัคคีภัยเหรอ
ต้องเรียกรถดับเพลิงไม่ใช่เหรอวะ
การแนะนำตัวของเราก็คือเราจะพูดชื่อแล้วต่อด้วยสัตว์อะไรก็ได้ที่เป็นฉายาของเราหรือว่าที่เราอยากจะเป็นอย่างเช่น สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ น้ำหนึ่งสัตว์ประเสริฐค่ะ อ้าว ไม่ได้เหรอ หนูว่ามันก็เป็นสัตว์เหมือนกันน่ะ
เหมือนพูดชื่อจริงมากกว่า
นี้จะมารีวิวการมีผัวออกสาวแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายๆนะฮะ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบ กูชอบนะฮะ จบแยกย้าย
เป้เมื่อกี้ทำอะไรมิวสิก
ช่วยด้วย
จิติอยากได้อะไรใหม่
อยากได้พ่อใหม่อ่ะ
แล้วให้แม่ไปทำยังไง
แล้วแม่ก็ไปซื้อสิ
ซื้อพ่อใหม่
ยาย
แล้วทำไมไม่เอาป๊าป๊า
ป๊าป๊าคนนั้นมันเก่าอ่ะแม่
นี้จะมารีวิวการมีผัวออกสาวแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายๆนะฮะ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบ กูชอบนะฮะจบแยกย้าย
ในฐานะที่เป็นคนไทย 100% มึงหูบ่ว่าประเทศไทยมีกี่จังหวัด
โอ้ย77จังหวัดผู้ใดก็หู
จังหวัดบึงกาฬเนี่ยแต่งตั้งที่หลังมือบึงกาฬ
เดี๋ยวนี้เหลือ76จังหวัด
เอาคือสิเหลือ76
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
กูยืมตังค์นะ
ฮะ
ยืมตังค์นะ
เหลือ76ไม่มีตังค์จะไม่ยืมตังค์จะไม่ยืมคอยมันก็เหลือ75จังหวัดตอนแล้วเนาะ
เอามันคือสิว่าเหลือ75จังหวัด
ไม่มีเลย
อ๋อให้ทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าคนแพ้ไม่
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยคุณไข่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มาก
แอปเมื่อไหร่จะให้กิน
โอ้โห
เฮ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเว้ย แถวนี้เถื่อนนะ
เธอนั้นยังไปน่ารักกับใคร ไอ้ฉันนั้นห่วงจะตาย เพราะฉันนั้นเป็นคนเสียขี้น่าสงสัยและฉันนั้นกลัวเธอจะเจอคนทุกข์ใจโอ้อย่าไปน่ารักเลยนะคนดีแม้ฉันไม่เคยทำตัวน่ารักสักทีและฉันอยากให้เธอนั้นได้โปรดเข้าใจให้ฉันคนนี้จะรักเธอจนมันตาย เธอเป็น
พี่โมมาพี่โมเราต้องแบบโอชิเบะแล้วเปล่าพี่โม
จะบอกไว้นะว่า พี่ดุนะหนูไหวเหรอ
ถ้าได้เต้นโอชิเบะอยากขึ้นกับโมบาย
พี่สิกอยากขึ้นด้วยใช่ไหมได้เลยพี่สิกต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ เคยได้ยินไหมว่าแบบเขาไม่ให้เล่นกับไฟ
แต่โมบายเพิ่งบอกว่าอย่าเล่นกับไฟ เล่นกับไฟเออร์ ไฟ
คือพี่กังวลใจจังเลยอะ
โมบาย
คือพี่กังวลใจจังเลยอะค่ะ
นายไม่ชอบเธอแล้วเหรอ ใช่ฉันชอบเธอฉันชอบเธอมากๆด้วย เธอได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนที่ไม่ได้เรื่องอย่างฉัน
ถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมยอมแพ้เล่า
ฉันคิดมาดีแล้วล่ะให้เธออยู่โดยไม่มีฉันจะดีกว่า